ครับผม นี่คือขบวนช้างที่ตกงานที่วังทะลุครับ วันนี้เราก็จะร่วมกิจกรรมกันที่วังทะลุครับ ก็มีกันหลายเชือกครับผม นี่ก็เป็นกลุ่มหนึ่งครับ ครับผม อ๋อ นี่ครับ นะครับ นี่เฮ้าเฮ้าเฮ้า
เออเนี่ยพอเราไปจบไปแล้วเพื่อชีวิตเนี่ยเพื่อชีวิต
ครับผม ครับ เราจะ ไปกัน ห้าวันครับก็จะหยุด จันทร์ กับอังคารครับผม มีทั้งหมด ยี่สิบแปดเชือกครับ ที่มารวมตัวกันอยู่ที่วังทะลุครับผม อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้าครับ ตอนเช้าที่ หมู่บ้านช้างหมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับผม นี่ก็เป็น ทุ่งนาครับก็หลังจากเจอพายุเข้า สี่ห้าวันก็มีน้ำครับก็เป็นความโชคดีของ ชาวนาครับ ที่มีฝนตกตามฤดูกาลครับ เราก็จะเดินถ่ายไปเรื่อยๆครับ เก็บบรรยากาศ ของ เราชาวช้างครับ ทางฝั่งทางนู้นก็จะมี ช้าง น่าจะเป็นพี่กับน้องครับ เป็นช้างพลายครับช้างงาครับ ตัวนี้จะเป็นช้างอยู่ในโครงการ ส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับ ที่ไม่ได้ตกงานครับ ก็จะมา น่าจะนำ มาจากวังทะลุเพื่อจะไปทำงานที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด สุรินทร์ครับ ของอปจ ช้างพลายทั้งคู่ ก็จะเดินกันเป็นแถว นี่ก็เป็นแค่กลุ่มหนึ่งกลุ่ม กลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งก็เดินไปก่อน ก็จะเป็นกลุ่มสุดท้ายครับ เฮ้ย ควายเฮ้ย ผมก็ยืน นั่งถ่ายอยู่บนคอของน้องอายครับก็จะเดิน โยกไปโยกมาครับเดิน สลับขา อันนี้ฮะ อันนี้ ช้างน้อยก็ สวัสดี สวัสดี พี่เพียงน้องครับที่มาลงมาถ่ายรูปครับ
ครับอาเจียง Channel ครับสมชายมาดี
ครับ ครับ
เอฟ ซี สุดต้นครับ <laughs> นี่ครับน้องอายครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับ ครับ
ช่องน้องอาย Channel นะครับ บางส่วนนะครับ
โอเคนะครับ ฝาก กดติดตามพังน้องอาย Channel นะครับ และกด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม